สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง 10 กม.7 หนองเสือปทุมธานีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตบรรยากาศของโซนติดคลองแอนนะคะ ฝั่งนู้นคลอง 9 ฝั่งนี้คลอง 10 นะคะ เราอยู่กันที่ซอยเทศบาล 11/4 ซอยเจริญทรัพย์หมู่ที่ 5 ตำบลบึงบา อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีค่ะ พามาอัปเดตบรรยากาศหลังจากที่เราปรับพื้นที่ใหม่นะคะ โซนนี้นะคะ แปลงนี้ 647.9 ตารางวาค่ะ ตารางวาละ 3,900 บาทนะคะ ราคา 2,526,810 บาทนะคะ ติดถนน 2 ด้านนะคะ ด้านนี้ที่ติดคลองแอน แล้วก็ด้านข้างที่ออกไปคลอง 10 ได้นะคะ ถนนด้านข้างนี้จะกว้าง 7 เมตรนะคะ สามารถ